เราจะพาไปดูตัวละครที่เป็นเพื่อนกับตัวละครของ โอ ซี ของเรานะ นี่เลยตัวแรกเป็นตัวละครที่สนิทกับเขามากๆเลยนะ ใช่ สนิททั้งคู่เลย คือทั้งสองคนนี้เป็นคู่กัดกันตลอด พอเจอหน้ากันทีไร แบบว่า คือเรียกไงดีอะ ไฟกันตลอด อะล่ะ เอาออกก่อนไม่เอา อะล่ะนี่คู่รักประจำช่องซึ่ง โอ้ยมันตัวเล็กหน่อยได้ไหม โอเค เขาได้สรุปกับแยบกูโดด ใช่แล้วก็เป็นฆาตกรด้วย สองคนนี้ คนนี้คนเดียว โอเค อย่าดราม่า เพื่อนอีกคนนึงด้วย โอ้ มานี่ มานี่ มา มานี่ ทำให้ดูไม่น่ากลัว เพราะว่าจะได้เหมาะนะเนาะ เอาละ เอาละ เอาออกกันต่อ ออกไปก่อน เอาออกไปก่อน คนนี้เราใช้เป็นราชินีนะเมื่อตอนไอ้ที่เราทำไป ซึ่งไม่มีใครไลค์เลยอะ เออ อันนี้แหละ โอ้ย <laughs> ซึ่งสนิทกันมาก ก็ไก่ล้านตัวเลยนะ อันนี้กัดกับเขาบ่อย อันนี้กัดกับตัวละครบ่อย ใช่ อันนี้เรื่องจริง เนี่ย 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 เออ ใช่ กัดกันบ่อยมาก เนี่ย สองไอ้สองตัวเนี้ย สองตัวเนี้ย กัดกันบ่อยเหลือเกิน คือท้ากันบ่อยมากว่าใครเก่งสุดอะ จบปะ คู่รักไปสองคน เอาสองคู่อะ เอาจริง คู่รักสองคู่ โอเค ข้างหลังคูดบางฉากเลยตัวนี้ กับตัวนี้ เออ ถ่ายดิ เป็นแฟนกัน จบอะ <laughs> โอเค แค่นี้แหละ แค่นี้ตัวอื่นขี้เกียจ แต่ว่า อย่าให้เปลี่ยนปกนะ อย่าให้เปลี่ยนปกไอ้นั่นก็บอกด้วยนะ ปกช่อง ก็อย่าลืมบอกว่า อยากจะให้มีใครนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย